อ่ะก็สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็น โอ เอ็น Channel ด้วยนะครับอ่ะคลิปนี้ผมก็มาถ่ายบรรยากาศในงานคาราวานวันวิทยาศาสตร์นะครับของอพวชนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับเขาได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนของเรานะครับได้มา เปิดความรู้องค์ประกอบนะครับ อ่ะตอนนี้ผมก็อยู่ฐานจรวดนะครับเขาก็ ฐานนี้ก็คือเขาจะสอนการพับจรวดนะครับพอพับจรวดเสร็จปุ๊บก็ไปโยนจรวดนะครับให้เข้าห่วงนะครับ เขาจะมีห่วงรอรับอยู่ครับสองเมตรสี่เมตรแล้วก็หกเมตรนะครับ อ่ะ ตอนนี้คือพี่แกกำลังสอนการพับจรวดอยู่นะครับอ่าตามจริงไม่ต้องดูพี่เขาสอนก็ได้ก็ดูตามคู่มือครับ นี่ตอนนี้เพื่อนเขาถามว่าได้ไหมพี่อย่างเงี้ยพี่เขาบอกว่ายังไม่ได้นะครับก็คือ ยังมีปัญหาคือเรื่องของปีกนะครับ ปีกพี่บอกว่าเขายังไม่ได้อยู่ดี ต้องลองพับใหม่ดูอ่ะพี่แกบอกโอเค อ่ะต่อไปครับก็ ตอนแรกขั้นตอนแรกก็พับครึ่งแล้วก็พับเป็นหัวนะครับสามเหลี่ยม โอเคพับหัวสามเหลี่ยมนะ นี่ครับบรรยากาศในตอนนี้ก็คือก็คนก็เยอะพอสมควรนะครับ มีโรงเรียนอื่นด้วยนะครับที่มานะครับไม่ใช่แค่โรงเรียนเรานะ อ่ะ โรงเรียนอื่นก็มาด้วยนะ อ่ะโอเค ขั้นตอนต่อไปก็พับเป็นแบบเหมือนจดหมายนะครับ ครับพับแบบเหมือนแบบจดหมาย โอเคอ่ะ พี่แกก็จะสอนไปอย่างเงี้ย ก็เรื่อยๆครับอ่ะ แล้วก็ดูพี่เขาสอนพับนะครับถ้าถามว่าผมพับจรวดได้ไหมผมก็พับไม่ได้เหมือนกันครับอ่ะณขณะตอนนี้ครับก็ พี่เขาก็สอนเสร็จแล้วก็ไปนะครับไปทำหน้าที่ต่อครับก็เราจะพับจรวดต่อนะครับ พับเสร็จแล้วก็ค่อยไปโยนให้เข้าห่วงนะครับ อ่าตอนนี้เราก็มาดูเพื่อนนะครับอ่ะ ตอนนี้เพื่อนกำลังพับตาม รูปนะครับที่มีคู่มือสอนไว้อยู่ครับว่าพับยังไงนะครับ อ่าคราวนี้ผมก็จะให้ภาพ มันบรรยายไปตามคลิปเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างครับในบรรยากาศนะครับอ่ะถ้าพร้อมรับชมคลิปต่อแล้วก็เชิญรับชมต่อกันได้เลยนะครับ บรรยากาศในคาราวานวันวิทยาศาสตร์นะครับ เอาให้เข้าเป้านะ <laughs> ไม่เข้า อ่ะแล้วนี่ก็บรรยากาศหลังพับจรวดเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนก็ลองไปโยนดูครับว่าเข้าหรือไม่เข้านะครับอ่ะซึ่งผลประกอบการก็คือวันนี้ก็โยนเข้าอยู่นะครับ ของผมก็โยนเข้าอยู่นะเออ ของเพื่อนก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างครับ แบบว่าถ้าใครพับจรวดแบบดีๆอ่ะแบบ ปีก ไม่ใหญ่มากอย่างเงี้ย ผมว่าโอกาสเข้าก็สูงแน่นอนนะครับ ใคร มือเขาอาจจะดีก็ได้แบบมีจังหวะหน่อยอย่างเงี้ยเออเข้าเลยก็ได้ครับ อืมผมว่าก็สูสีครับก็ดีอยู่ ดูตรงนู้นก็บรรยากาศตรงนู้นก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เพราะไปแต่ละซุ้มละทีละที่ นะครับ ก็ คนก็เริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับเหมือนเพื่อนมีอะไรกำลังจะถามผมครับเดี๋ยวผมตอบเพื่อนแป๊บหนึ่ง
นนท์ไปเอานี่อยู่ไส
อะไรเพื่อน
ไปเอาไว้อยู่ไส
เดี๋ยวพูดทีละภาพเพื่อน
ของเราคุณบอก
แมนเราจะอยู่ห้องธนาคาร
ครับเมื่อกี้ผมก็ไปตอบคำถามเพื่อนมาเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เพื่อนเขาถามว่า ไปเอาอันนั้นสมุดเล่มสีฟ้ามาจากไหนอย่างเงี้ย ผมก็ตอบไปว่าเอามาจากครูเพื่อนครูจะรออยู่ห้องธนาคารอย่างเงี้ยของโรงเรียนอ่ะ ก็ผมก็บอกไปตามนั้นครับ อืมก็มีแค่นี้ที่เพื่อนถามผมนี่ไม่ได้เห็นไหมหกเมตรเลยครับ โอ้โหไกลมากเลยนะหกเมตรนี่ เดี๋ยวผมพาเดินชมอันนั้นดีกว่า เดินไปดูเรื่อยๆครับ อยู่ข้างในว่าเขามีอะไรบ้างไป
เช้ามาแบบไม่ได้ลง ขี้เกียจอย่างหนึ่งครับ
ณ เวลา สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็เพื่อนบอกพาไปซื้อของหน่อยครับ <laughs> นี่ครับก็เรามาอยู่ในร้านขายของนะครับ อยู่ในโรงเรียนเราเนี่ยครับ ครับเขาก็มีขายพวกแหวนพวกหนังสือการ์ตูนหนังสือไดอารี่อะไรก็ว่าไป หรือพวงกุญแจอย่างเงี้ย ของประดับอะไรอย่างเงี้ย มีเยอะแยะ แต่เพื่อนเขาจะซื้อแหวนนะครับ <laughs> เหมือนเขาจะซื้อแหวนไซส์ไม่สิบหกก็สิบเจ็ดแหละครับ นี่ผมถามว่าอันนี้พวงอะไรคุณพวงกุญแจใช่ไหมอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าใช่ อืม นี่ครับก็ โอ้โห อยากซื้ออยู่นะ แต่ผมไม่มีตังค์ <laughs> ผมก็ได้แต่มองแค่นั้นแหละครับ
แหวนวงเท่าไหร่
แหวนวงละยี่สิบเอง อืม สุดยอดครับ <laughs> เพื่อนผมบอกว่า โอ้ จัดแบบนี้ต้องจัดแล้วล่ะครับ จั่งซี้ ควักเงินออกมาเลยครับ เตรียมเงินจ่ายเลยครับ โอ้โห วงละยี่สิบ อืม นี่แหละ ผมก็ถามเพื่อนว่า โอ้ จะเอาอันไหนมันมีเยอะมากเลยนะ เพื่อนก็บอกว่าจะเอาตรงขวาสุดไซส์สิบเจ็ด เหมือนเพื่อนจะเลือกแหวน ได้หลายอันนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะเลือกวงไหนนะ มันมีหลายแบบมาก หลาย แบบที่สุดเลย ผมผมดูผมก็ยังลายตาอยู่เลยครับ แม่ค้าจนบอกเมื่อไหร่จะเลือกสักที เดี๋ยวผมคุยกับเพื่อนอีกคนนึงก่อนแป๊บนึง
ทำไมไม่ซื้อ sniper ครับ แพง
ก็นั่นแหละครับ ผมถามเพื่อนว่าทำไมไม่ซื้อ sniper ก็ตามที่เพื่อนบอกครับ มันแพง ก็จริงอย่างที่เพื่อนว่านะครับ <laughs> จะซื้อมันทำไมเนาะ นี่ครับ เพื่อนน่าจะเลือกได้แล้วนะครับ อันนี้ผมถ่ายกล้องในมือถือนะครับ อาจจะไม่เท่าอันนั้นนะ ยังไม่มีกล้อง ถ่ายมือถือไปก่อน นี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ นี่ตุ๊กตุงตุ๊กตาโดเรมอนโดเรมี่อะไรก็ว่าไป หมีภูอะไรอย่างเงี้ย อืม นู่น จนผมต้องเข้าไปดูข้างในว่าเออมันได้อย่างมันเลือกได้ยัง เข้าไปดูไหมหนึ่ง อืม นี่ครับ <laughs> เพื่อนดอกได้แล้ว ไปไปจ่ายตังค์ ลบยี่สิบบาท แล้วเพื่อนก็จะลองเอาไปใส่ดูดิว่าเป็นยังไงบ้าง ผมก็เลยบอกลองใส่ดูซิเป็นยังไง ขนาดนิ้วไหม
ต้องนิ้วต้องนิ้วไหน นิ้วนางวะ
นิ้วกลางเอ้ยนิ้วก้อย
นิ้วก้อย ไปไปไป
ได้ของแล้วไปไหนต่อดิ
ไปไหนต่อดี
ยังไม่ได้แดกน้ำเลย เอ้า
ก็ตามนั้นครับ เพื่อนบอกว่าหิวน้ำครับ พวกเราเลยรีบไปซื้อน้ำอยู่ร้านขายน้ำครับ แล้วดูต่อจากนี้นะครับ ว่าเพื่อนจะพูดว่าอะไรนะครับ
เนี่ยน้ำนี่ น้ำไม่ใช่เหรอ เอาน้ำอารมณ์เจ้านี่ นี่ไม่ก็น้ำมะพร้าวก็ได้นี่
สวัสดิการ สวัสดิการ
จบละ เพื่อนบอกไม่ซื้ออยู่นี่มันแพง เพื่อนบอกว่าไปซื้ออยู่สวัสดิการดีกว่า ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อืม แล้วดูต่อจากนี้นะว่าเพื่อนผมทำอะไรนะครับ ดูดู
เอ้ยเพื่อน ไอ้เหี้ย เออโอเค
แล้วดูสิ่งที่เพื่อนทำสิครับเมื่อกี้ เมื่อกี้เพื่อนพาเราไปข้ามทางลัดนะครับ โห ผมเดินติดเชือกด้วยเมื่อกี้ เกือบไหมล่ะ ดูต่อจากนี้นะครับ
อะไรเพื่อน
สาวแว่นเสื้อแดง
ไหน
ก็ ชูมุกเพชรเลย
เมื่อกี้เพื่อนบอกเจอสาวแว่นนะครับ ผมก็บอก ฮะ ไหนสาวอย่างเงี้ย <laughs> อืม ก็ไม่มีอะไรครับ เพื่อนก็เจอเป็นเรื่องปกติครับ <laughs> ไปต่อครับ ผมก็ พวกผมก็จะเดินไป ตรงนู้นครับ ตึกห้าครับ จะไปนั่ง พัก แบบ สักสิบนาทีอย่างเงี้ย เดินไป ถึงที่นั่งก่อน ซึ่งมันก็ไกลอยู่ ผมก็ถามเพื่อนอยู่ว่า
แล้วทำไมทีนี้ไม่เห็นเย็นเลย
มันร้อนไงแต่กูไม่ค่อยแล้ว
ก็ตามนั้นครับที่เพื่อนตอบผมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอเดินก่อนแล้วกัน ไปถึงนู่นเดี๋ยวผมจะตัดด้วยความเร็ว โอเคครับ ตอนนี้ก็ สิบสองนาฬิกาแล้วก็มาถึงที่พักของเราแล้วครับ เราจะพักกันตรงนี้ สิบ นาทีก่อนละกัน ก่อนที่เราจะขึ้นไป ทำฐานต่อนะครับ อ่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็คุยกันตามภาษาเพื่อน คุยกันนะครับ คุยอะไรกัน ชวนเล่นเกมบ้างหรือกินอะไรบ้างก็ว่ากันไปครับ เดี๋ยวเราคุยกันไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้เราก็ไม่รู้จะไปไหนแล้ว เราก็ต้องพักก่อน เป็นช่วงพักเที่ยงอะเนาะ อืม ผมก็คุยกับเพื่อนว่าเราจะไปรวมตัวกันอีกทีที่โดมอเนกประสงค์นะครับ ที่ที่เราไปทำฐานแรกเลยครับ ตั้งแต่เช้านะครับ ตอนประมาณไม่เกินประมาณเที่ยงสี่สิบหรือเที่ยงห้าสิบนี่แหละครับ เพราะว่าคุณครูเขานัดเรียกรวมตัวนะครับ เพื่อให้ไปทำกิจกรรมต่อไปนะครับ คือเราต้องไปเข้าห้องโสตทัศนศึกษานะครับ อืม ซึ่งเราก็คุยกันแล้วโอเคเราจะไป ตามนั้นกัน ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตอน อยู่ในห้องโสตทัศนศึกษาเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมคุยกับเพื่อนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราไปเจอในในห้องทัศนศึกษากันเลยแล้วกันนะครับ ไป และนี่ก็บรรยากาศในงานนะครับ ก็ผู้คนก็มาดูนะครับในห้องโสตทัศนศึกษานะครับ ซึ่งเขาก็จะมีการแสดง ของ คาราวานวันวิทยาศาสตร์นะครับ ของอพวชนะ เขาจะมาแสดงนะครับ ให้เราดูนะครับ ก็ว่าธรรมชาตินี้เป็นยังไงบ้างอะไรนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ชีววิทยาโดยล้วนๆแน่นอนครับ ถ้าเรื่องธรรมชาติเนี่ย อืม ก็เราก็เชิญรับชมคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ หาช่วงช็อตดีๆมาให้ดูเลยนะครับ ไปครับ
ตรงนี้แหละที่เราเรียกว่าซักเกอร์ใครเคยกินพวกหมึกย่างบ้างเคยไหม
เมื่อกี้นะครับ พิธีกรถามว่าพวกเราเคยกินซักเกอร์บ้างไหม พวกเราไม่เคยกินนะครับ ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันคำว่าซักเกอร์นี่ ผมไม่รู้จักเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับซักเกอร์ เราก็จะมาดูว่าซักเกอร์คืออะไรนะครับ
เลียนแบบเจ้าซักเกอร์ตัวนี้คราวนี้มาดูกัน ยังอยู่ที่หน้าที่ของคุณนะเดี๋ยวพี่ก่อน นี่เลย พี่ติมีนี่มาครับเลียนแบบซักเกอร์ซึ่งอยู่ในบ้านเรือนในครัวเรือนเราเนี่ยเราอาจจะไม่ได้สังเกตแต่ทดลองได้ ลองดูนะตามด้วยด้วยนี่เลยครับผมซักเกอร์ของเรา ซักเกอร์ประจำบ้านนี่เลยครับลองดมดูไหมครับ ยังไม่ใช้อ่าตอนนี้เดี๋ยวพี่ติจะลองดูว่ามันรู้เปล่า ของหลักการของมันเป็นอย่างไรบ้างสวยนะครับเหมาะกับเรามากเลยนะครับชุดนี้ นี่เลยครับ โอ้ยชัด เดี๋ยวจะให้มาทำการ กดลงไปไอ้เจ้าไม้ปั๊มส้วมเนี่ยลองดูกดโอ้โหกดสจริงจังเลยนะฮะ แล้วก็ลองค่อยๆลง ลงเห็นไหมโอ้โหเก่งครับโอเคสูงขึ้นครับ สูงขึ้นครับ สูงขึ้นครับสูงขึ้นครับไม่ไหวแล้วเฮ้ยลอยได้ถือว่าลอยได้ขอเสียงปรบมือด้วยครับ แต่คราวนี้ เราลองเนี่ยครับ พอพี่ติครอบอ่ะเพื่อนกับพี่ติครอบเจ้าสิ่งนี้ไปในนี้พวกเราคิดว่ามีอะไรอยู่ อากาศเยี่ยมมากครับคราวนี้พวกเราเคยได้ยินเรื่องของแรงดันอากาศบ้างใช่ไหม พอเรากดปุ๊บก็คือการ รีดหรือไล่อากาศออกมาลักษณะคล้ายๆกับที่ติดกระจกเลยพอไล่อากาศออกมาปุ๊บปริมาณอากาศในนี้จะมากหรือน้อยครับ น้อยลงไปมันสัมพันธ์กันครับพออากาศในนี้น้อยแรงดันอากาศในนี้ก็จะเป็นไงครับ มากมาก ลดลงตามไปด้วยคราวนี้แหละอากาศภายนอกที่มีมากกว่าก็มากดทับดันไว้อ่ะไม่ต้องเชื่อพี่ติเปรียบเทียบให้ดูความทรงพลังของแรงดันอากาศรอบๆตัวน้องชูนิ้วโป้งขึ้นมา มันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งอ่ะชูนิ้วโป้งสองครั้งด้วย โอ้ใครชูไหวหน้าตาดีนะครับเรียนได้เกรดสี่ทุกวิชาโอ้โห สังเกตที่เล็บ เห็นอะไรบ้างครับ ขี้เล็บขอบคุณมาก การจะบอกพื้นที่แค่นี้โดยประมาณนะสักประมาณหนึ่งตารางเซนติเมตร ตอนนี้พวกเราคิดมันมีอากาศกดทับโดยประมาณครับหนึ่งกิโลกรัมแรงดันอากาศภายในภายนอก อากาศในนี้น้อยอากาศภายนอกนะครับที่มีแรงดันมากกว่าก็จะกดทับเอาไว้นะครับผมดันไว้เปรียบเสมือนกาวสูญญากาศทำให้มันเกิดแบบปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้โอเคงั้นขอเสียงปรบมือกับเพื่อนเราด้วยนะครับ
เดี๋ยวถ่ายเพียงเท่านี้กันนะครับ
ครับเมื่อกี้ก็จบจากการแสดงของห้องโสตทัศนศึกษาแล้วนะครับ ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ฐานสูงทำสั่นนะครับ อันนี้ก็เป็นฐานที่ต้อง สามัคคีคือพลังนะครับ แต่ตอนเมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายตัว ก่อนที่จะทำครับ ก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้นะ พอดีผมลืมถ่ายครับ ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งด้วยนะครับ ต้องรีบทำก่อนไม่งั้นเขาจับเวลาด้วยครับ ตั้ง สิบห้า นาที ทุกคนเห็นเพื่อนในสองคนนั้นไหมครับ ดูเขาเป่าไม้ไอติมเล่นกันอยู่นะครับ ดูดูดู นั่นสนุกกันมากเลยเนาะเออ เป่าไม้ไอติมเล่นกันอยู่ นึกว่าเป็นเด็กเลยนะ เป่าไม้ไอติมเล่น ดูดูครับดู ยังเป่าไม่อยู่ดิกส่วนอันนี้ก็ความสูงของเราเราได้ห้าสิบสองเซนครับ ของที่หนึ่งเขาสูงได้ห้าสิบห้าเซนนะครับ ของเราแพ้นะ เออ คนอื่นก็อยู่ห้าสิบสองเท่ากันนี่แหละ ก็มีประมาณนี้ครับ คลิปก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทุกคน ผมก็ถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม